ขนลุกอีกรอบ เฟซบุ๊กแตงโมโพสต์ภาพนี้แบบชัดๆ ใครเป็นคนทำ ยังคงเป็นที่คลางแคลงใจเมื่ออยู่ๆ เฟซบุ๊กของแตงโม นิดา มีความเคลื่อนไหวแบบรัวๆ ล่าสุดมีการโพสต์สตอรี่ใน เฟซบุ๊ก เป็นภาพนี้ท่ามกลางความสับสนและกังขาของชาวเน็ตว่าใครเป็นคนโพสต์ เมื่อฮิปโปเพื่อนสนิทของแตงโมบอกว่าตนเองและเพื่อนๆไม่ได้ถือ account ของแตงโมในขณะที่ทนายเดชา ทนายความของแม่แตงโมบอกว่าไม่ใช่แม่ เพราะเล่น เฟซบุ๊ก ไม่เป็น ด้านกระติกบอกว่ารูปพวกนี้มาจากเครื่องของแตงโม แต่มือถือแตงโมไม่ได้อยู่กับกระติก กระติกไม่ได้โพสต์ และเข้าแจ้งความเอาผิดกับมือปั่นแล้ว ส่วนพี่ชายก็บอกว่าไม่ใช่คนโพสต์เช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com